ครับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับช่องแม่น้องเดือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่ากำลังสิพากันไปอั่นร้านค้าพี่น้อง ครั้งแรกเนาะตั้งแต่มาอั่น อยู่เกาหลีพี่น้องเอ้ย จึ๊บ มาส่วนทีมงานนี่พี่น้อง อ่าเพิ่นจะเฮ็ดจั่งใดอยู่เนาะเพิ่นอยู่จั่งใดเนาะ อ๊ะโกย ฝนก็กำลังมาพี่น้องเอ้ยผู้ ฝนตกเนาะ พากันลุยมา
안녕하세요
<laughs> อันยองอาเซโย
เป็นจะได้มาจังไดวันนี้
ขี่รถมาแล้ว
บ่มาจังไดมาเล่นนี่
<laughs>
งานเลยเนาะ
โอ้มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
เกือบว่ากันลงเฮือนหลังนั่น ไปปลดเบรกมือก่อน
มากลางคืนเนาะเฮามากลางคืน
คือพากันเห็ดเนี่ย
มันก็เลย
บ่ทันสตาร์ท
มืดแหน่จักหน่อยพี่น้อง
บ่ทันสตาร์ทรถไปปลดเบรกมือมันไหลดิ
ตอนนี้ก็ กำลังลงแต่รถพี่น้องเอ้ย อัดเข้ารถ
บ่มันบ่เกี่ยวได้วะนะ เบรกนะ
เกี่ยว ถ้าปลดเบรกมือเลยอึ๊บถ้าเหยียบเบรกอะนะมันบ่อยู่ เบรกตีนมันบ่อยู่
มาเด้อ มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
รถเจ้าคือเป็นอะไร
ไป
เหยียบเบรกเบรกตีนนี่บ่อยู่
ระบบเบรกเนี่ยมันเป็น
ไผสิพาไผสิเข้าก่อน
ระบบน้ำมัน มอเตอร์
เหยียบบ่อยู่
ยันเจ้าใส่งานของ
บ่ได้เขาขึ้นมาเลย
มาพี่น้องเอ้ย
ปลดเบรกมือ
พากันมา ร้านค้าพี่น้อง ร้านค้าอยู่เกาหลีเนาะปะปะปะ หัวหน้าเพิ่นยังเว้าโซเลกับเรื่องรถอยู่ ตอนนี้พอน้องเดือนมาฮอดเลยร้านค้าเนาะ เขาไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยสิเว้าจั่งใดเนาะบาดนี้ <laughs> สิถามซื้อจั่งใดเนาะบาดนี้เนาะ <coughs> มาเบิ่งกันพี่น้องเอ้ยจักสิได้หยังเอาไปกิน ทีมงานมาสามสี่คนพี่น้อง มาก็ ฝนก็ตกแน่พี่น้องเอ้ยตามทางก็ได้
กุม
อัดกันมา
บ่เกี่ยวได้ เอาว่าว่ามาดิ ไว้เล็กว่าง
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
แจมตะปู บ่ยานบ่
ไปเข้าเข้าไปเข้าไป
แล้วก็สิปิดก่อน
เออ ไปพี่น้องเอ้ยสิพาเข้าไปเบิ่งเนาะร้านค้าอยู่เกาหลีพี่น้อง
มาเลย
อันยองฮาเซโย
ยองเซโย
เนี่ยบ่มีคน
ใช้บ่อนจ่ายเงินอยู่ใช่เขาจะนอนอยู่ไหน
อืม
เนาะอีหยัง
หึ
เนาะคือบ่เขามา
ฮะ
คือบ่เขามา
คือบ่เข้ามาเลยซุม
คนบ่มีเงินเลย
เนี่ย โอ้ยเข้ามาโลดนะ
เอาหยัง
นี่อันยองฮาเซโย
เดี๋ยว
นี่ อะไรพี่น้องเอ้ย
เราซื้อเราซื้อ
อืม เอาสิ
เอายังเอายังเอานี่แม่
ใช่แหละเฮาสิเอาหยังเลยหาเบิ่งดูน่ะ
เอาอยู่บ่อันนี้
ใช่
บ่เอาบ่เอา
เขาเอิ้นหยังอะนะ โซจูบ่
เอาบ่ หรือจะเอาเป๊ปซี่
ใช่เลยหัวหน้าเพิ่นผู้สิกินน่ะนะ
เอายังเอายัง หรือเอาเป๊ปซี่บ่
เอาเป็ดสิ
ฮะ
เบิ่งกันพี่น้องเอ้ยสิได้หยังเนาะร้านค้าเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยนี่
ไม่ใช่เบิ่งแล้ว
นี่
เออก็สิคล้ายๆบ้านเฮาอยู่พี่น้อง เขาเจ้าก็วางของวางหยังจัดของก็คล้ายๆบ้านเฮาเนาะ
โอ้ย อยากหัวเขาแล้วก็
ได้ราคาเท่าไหร่น่ะ มาม่า
เบิ่งก่อนเบิ่งเงินก่อน บอกว่า มันไม่ได้ยากเลยเดี๋ยวนี้เงินเงินพ่อนี่ อันนั้นแม่
เบิ่งดูเอาหน่อยไหม
เอาก็ได้
เอาโซจู ไม่ใช่นี่นะ
โอ
เออ
นี่บ่นี่บ่อันนี้บ่
้ เออยังล่ะนะ
เบียร์ เบียร์
เบียร์บ่น่ะเออถามแล้วเบิ่งดูลายปานใดน่ะ
เออ
ถูกบ่
เอามัด
ถามว่า เอามา เอามา เบิ่งราคามันพี่น้อง
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
สี่โลหนึ่งสี่โลหนึ่ง
เอาบ่ โอ้ยไปเปรียบเทียบนั่นนั่นเนาะ
บ่ได้
มันก็บ่ได้เลย
บ่ได้กินแล้ว เออเอาหนึ่งเอาเลยแม่เอาเลยแม่เอายังอีก
ฮะพี่น้องเอ้ย
กินกุละบองกับพ่อตัว อ๋อ
เออพอแล้วทำ ไปชิมเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาเลยแม่เอายังอีก
เอาแล้วแม่มันมากันแล้วเอา
โอ้ยไก่มากๆแล้ว
เออถามแล้วราคา อันแพ็คหนึ่งหมื่นเอสพี่น้องเอ้ย
ห้าพันห้าร้อย ห้าพันห้าร้อย
ห้าพันห้าร้อย
เออมาม่านี่ถูกเนาะมาม่าเนาะนี่ ห้าพันห้าร้อยพี่น้องเอ้ย มาม่ามีอยู่สี่ห่อบ่
โอ้ เอาไปเลี้ยงเลย หาห่อ
ห้าห่อ
เป็นอยากนะจ๊ะเอาไปจ้ะ
สี่หรือหาวะ สี่ห่อ โว้ยมันต้ม
เออ
ครับข้าวซักเกอร์เอาวะ แม่
เอา
เอาต้มกิน ยังอีกยังอีกเอาไปเอา
อันนี้
หาเอาหาเอา
มา
อยากได้อยากได้
อยากได้อะ
ใครอยากได้ยัง
นั่นนั่นนั่น
แท็กซี่ก็
โอ้กินเป๊ปซี่
เอายังเอาอีก
ไปไปเอาไปเอา
เด้เลย
โอ้ยเอาเอามีป้าย
เออ
มีเงิน
ราคาเนาะ บ่มี
อันนี้อันนี้อันนี้
สิ แล้วก็สิ
ยังยังยังหาอีก
หาอีกก่อนนะจ๊ะ
เอาโลดเอาโลด
ป้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูขนม
พ่อแล้วพ่อนะเอาอีกไม่ได้ไร
ขนมเขาเจ้าก็ คล้ายๆคือฝั่งไทยเนาะมีขนมแบบขนมปังม้วนใส่แล้วก็
เรื่องมาเท่านึงเอาโลด
ยัง
เอายังก็เอาเอาตัวเก่าก็เอา
อันนี้เนาะ นี่พี่น้องเอ้ยเขาเจ้าเลี้ยงไว้ในนี้
โอ้เองไง เองเอาอย่างเดียว
คล้ายๆคือบ้านเฮานั่นแหละพี่น้องเอ้ย ต่างแต่
เอายังเอาเบียร์นี่ กินเบิดบ่
อันนั้นซื่อๆนั่นแหละพี่น้อง
กูละสองป๋อง
โอ้ คือจะเอานักเท่านะคือบ่ลองมึงก่อน
เดี๋ยวบ่แซ่บ
เออเดี๋ยวมันบ่แซ่บเด้ซะ
เดี๋ยวบ่แซ่บเด้บ่แซ่บก็เบิดคือเก่า
กิน
กิน
โอ้
เก่า
โอ้ไม่
เสียงใจ
อาจจะเงียบไปหาป่าบ่
ครับยังอีกยังอีกเหรอ ยังอีกหาเบิ่งไหม
เอาอันนี้เป็นครั้งแรกเนาะพี่น้องที่ว่าเฮาสิเข้ามาร้านค้าพี่น้องเอ้ย ในรอบรายเดือน
ยังแม่งสอนว่า
ตอนนี้หาเลือกเอาของก่อน ป้าพี่น้องเอ้ย ขนม มาม่านี่มันถือห่อละพันเนาะหาห่อหาพันแต่ว่า หาห่อกะ
สี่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 
สี่ห่อบ่ เนี่ยมันถือห่อละพันปลายได้นี่ ถือห่อละพันปลายพี่น้องเอ้ยมาม่าอยู่เกาหลีเนาะ ได้แต่แนมเบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ย เงินบ่หลายเนาะ จะได้แหละหัวหน้าเฮาน่ะทางได้แหละ เพิ่นยังไปเลาะ ยังไปเลาะหาเลือกของอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ได้
ใช้เจ้าว่าอยากได้สำลีปั่นหูอะ
เออ เอาหามาดู
อัน
นี่
สำลีปั่นหูอิซอยโย ไม่ใช่แม่
<laughs> บ่มี สำลีปั่นหูพี่น้องเอ้ย
นี่คนเกาหลีก็เข้าใจเด้อพี่น้อง
เออเด้
คอยว่าว่าสำลีปั่นหูอิซอยโยเออเราอะ
เออเราสิไปเอาให้
เราเว้าเล่าน้ำเฮาอีกเออ นี่
<laughs> เราบอกเลยเออนะเออ
นี่แม่น
นี่
นี่บ่เราอะ
โอ้เราเข้าใจได้พี่น้องเอ้ยเนาะเขาเอาสิใส่หูเขาก็ปั่นแล้วก็จะเราเข้าใจ
เบิดบ่เบิดบ่โอเคบ่
ได้ซะ
โอเคเนาะ
โอเคโอเค
โอเคร่วม
โอเค
วันนี้ว่าที่เหนียตกป่าเนาะ
ยังอะไรนะ
ทางนะเพิ่นยังสนใจเบ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย
ยังอะไรนะ
เนี่ยตกป่า
โอ้
ไป
โอเคไทยซอ
เท่าไรละบาทเลยนะ
เม็ดซึมนี่ก็ ถ้าหมอแองมาซื้อที่ตกป่า
สามพันสาม
สามหมื่นสาม
สามหมื่นสามบ่ น้ำเจ้าพ่อบ่
อย่าคือเราเบาลาวว่ะ
หัว
สามหมื่นสามมีบ่พันหนึ่งเอาพันหนึ่งมา
นี่คือมาเราเบาเล่า
พันกีบบ่มี
พันหนึ่งบ่นี่พันหนึ่งเนาะ
สามหมื่นสาม
เงินวอนพี่น้องเอ้ยเนาะหนึ่งหมื่น
สามหมื่นสามพันเฮ้ยพอดีเลย
ปัดเมื่อจังเอาน้ำข่อย สามหมื่นซ้ำ
ซ้ำสิบซ้ำบ่
เออซ้ำสิบซ้ำเนาะ
ซ้ำบ่ซ้ำมันมันน่ะหมื่น
สามมันสามซอน
อ๋อซ้ำมัน
สามมันสามซอนวัน
โอ
วัน้ นี่
วอน นี่ก็มาสมิดา
โกมัสมิดา
ไปมานี่พี่น้องเอ้ย
ไปไปเมื่อสิเอายังสิเอาเบ็ดอยู่บ่
<laughs> <coughs> ได้แล้วเนาะป้า
ได้เบ็ดไปตกเนี่ย
แต่ธงดำเนาะ
แอง
เออ
ช่วงน้ำขึ้นเดี๋ยวมาซื้อเบ็ดไปซื้อ
คักเนาะ
โอ้ยเบ็ด
โอ้มืดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อพอกันอยู่เฮือนนี่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้มาหอดห้องแล้วพี่น้องเอ้ย
ใส่กล่องมีกล่องบ่
ขอรีวิวก่อน
มีกล่องบ่
บ่มีบ่มี
ใส่กระเป๋าไว้แล้วเด้อ
ขอรีวิวของอันของเกาหลีกันเด้อพี่น้องเอ้ย ปาติโต เขาเจ้าเอิ้นหยังก่อนนี่นะ คันบ้านเฮาก็เบียร์เนาะ
มันจะเอาสายสากมาให้เมื่อคน
อันนี้เบิ่งพอน้องเดือนสิมา
ก็เลยตัดผมบอกกันว่าสิตัดผมหักคำ
รีวิวมาม่าพี่น้องเอ้ย มาม่ายี่ยี่ห้อนี่ มีสี่ห่อ สี่ห่อนี่ห้าพันห้าร้อยวอนพี่น้องเอ้ย โอ้ อันนี้ก็แพ็คละแพ็คละหมื่นเนาะแพ็คละหมื่นเอ็ด
นั่งได้สบาย
พี่น้อง น้ำโคกนี่จักเท่าไหร่ ก็สิได้ประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ย ไปเกาหลีก็ได้ ร้านค้าเกาหลีคล้ายๆคือบ้านเฮาเนาะไปก็ได้เข้าไปก็ได้
คือบ่ตากนอกบ่ อยากฝนบ่
ชิมเบิ่งรสชาติมันบัดนี้พี่น้องเอ้ยจัดจัด
ก็น่าจะเอามาแล้วเราสิเขามาเบิ่งเราเห็นรถ
อืม
เราเห็นแล้ว เราบ่หายบ่
ถามไม่ถามกัน
อะไร
เราเห็นแล้ว
เลย